เจ้าฟ้าสังวาล อิสตรีผู้ได้รับการเลี้ยงดูอย่างขัตติยนารีมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ทรงเป็นพระธิดาของพระองค์เจ้าแก้ว พระราชโอรสในสมเด็จพระเพทราชา และเจ้าฟ้าเทพ พระราชธิดาในสมเด็จพระเจ้าท้ายสระ
ก็ต้องถือว่าเจ้าฟ้าสังวาลเนี่ยมีทั้งปู่และตาเป็นพระมหากษัตริย์ทั้งสองพระองค์เลยค่ะ พอเริ่มโตนะคะก็ได้ถูกถวายกับพระพันวษาใหญ่หรือพี่น้ำผึ้งนะคะ เพราะว่าเหมือนพระพันวษาใหญ่เนี่ยเปรียบเสมือนแม่เลยค่ะที่คอยดูแล คอยขัดเกลาบ่มนิสัยต่างๆ แล้วก็เจ้าฟ้าสังวาลเนี่ยมีโอกาสได้เรียนหนังสือเยอะ แล้วก็ชอบเรื่องของการเขียนกลอนเขียนกวีด้วยค่ะ
ในฐานะที่ทรงเป็นขัตติยนารี กฎมนเทียนบานจึงเป็นสิ่งที่ทรงต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด
ส่งเขียนมาให้หม่อมฉันอ่านบ้างสิคะ ข้าที่หม่อมฉันไม่เคยอ่านบทกวีฝีมือสตรีมาก่อนเลย
หม่อมฉันคิดว่ามีบังควรที่จะเขียนบทกวีถวาย ข้าที่ไม่ต่างกระไรจากเพลงยาวที่สตรีพึงเขียนให้บุรุษ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บุรุษผู้ทรงดำรงตำแหน่งองค์รัชทายาทแห่งแผ่นดิน
ต่อมาเจ้าฟ้าสังวาลทรงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระมเหสีฝ่ายซ้ายในพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ แต่ในประวัติศาสตร์มีการกล่าวถึงความสัมพันธ์ลับระหว่างเจ้าฟ้าสังวาลและเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรจนนำไปสู่โศกนาฏกรรมของทั้งสองพระองค์
คดีของท่านเนี่ยในภาษาชาวบ้านเขาก็ลอบเป็นชู้กัน ถ้าเป็นคนธรรมดาก็ไม่น่าจะสงสัยอะไร องค์เจ้าสังวาลเองก็ขัตติยนารีโดยกำเนิดโดยตรงจะทำเหตุการณ์อย่างนี้ได้เลยทั้งที่รู้ว่านั่นคือผิดกฎมนเทียนบานและโทษคือประหาร สถานเดียว
ถ้าถามนุ่นนะคะมันเป็นเรื่องตราบาปของคนสมัยก่อน แต่ว่าเท่าที่นุ่นคุยกับหม่อมนะคะ หม่อมอยากเน้นความเป็นมนุษย์ คือการกระทำของทุกๆคนมีเหตุมีผลอยู่เสมอ คือทั้งสองพระองค์ก็มองว่าความรักเป็นเรื่องที่เหนือความเป็นหน้าที่เป็นเรื่องสำคัญที่สุด ก็เลยเกิดโศกนาฏกรรมของเจ้าฟ้าสังวาลและเจ้าฟ้ากุ้งค่ะ